โอ้ย ขับดีๆสิโหร้อนก็ร้อนเนี่ย จะตกรถอยู่แล้วขับดีๆรถปิกอัพมีดีๆอยู่ก็ไปแต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นเข้าศูนย์เนี่ยลำบากเลยโอ้ยร้อนน่ะ
โอ้ก็ขับดีอยู่เนี่ย
โอ้ย ควันกบเลย โอ้ยรถก็พังตังก็หมดมอเตอร์ไซค์ห้างๆแบบเนี้ยโอ้ย โอ้ย ขับดีๆสิ ไหลร้อน
โอ้ทำไมบ่นเก่งนะวะโอ้
ร้อนน่ะ โอ้ยโอ้ย ตายตายตายบาดนี เอาเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวน้ำมันหมดโอ้โห
โอ้อันนี้มันรถเรืออะไรเนี่ยฮะลุงยังไม่มาด้วยหรอกเอาแขน
โอ้ ตัวไม่เข็นมานี่มาเร็วๆเข็นเลย
เอ้าไอ้หยังว่าเข็นแป๊บเดียวเองมาให้เข็นโอ้
เออ
มันจะสบายเกินไปแล้วนะ
เอาก็เข็นไปดีนี่ก็ลำบากมาแล้วเมื่อกี้ทั้งขับทั้งเข็นมาตั้งไกล
โอ้ ไปหารถมาขับใหม่เหอะ ลำบากลำบนแท้เนาะชีวิตเนี่ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อ้าวเบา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 อุ้ยอุ้ยแล้วเขาชนรถเขาลงเนี่ยเข็นเข้ามาไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยรถใครวะเฮ้ย ออกง่ายขายดีฟรีดาวเฮ้ยตัวเองก็ออกรถนี่ว่า
เออเต็นรถนี่ว่ะ
เฮ้ยนั่นไง
ฮะไหน
บริษัททัศนีรถบ้านจำกัดเขาขายรถนี่ว่า
เฮ้ย รถบ้านด้วย
เออไปดูรถมา
ไป
ใช้คันนี้ไม่ไหวหรอกถ้าตัวเองไม่ออกให้นี่จะเอาผัวใหม่นะ
อุ้ยเฮ้ย
ต้องซื้อรถให้ใหม่แล้วทีหลังห้ามแต่งรถอีกเห็นไหมรถพังตังก็หมดไม่มีรถใช้ต้องมาซื้อรถใหม่เลย
เกินไปหัวหน้า โอ้ อหย่างวะ
ไม่ไหวแล้วคันเนี้ยปล่อยทิ้งเลยเนาะ
อืม
มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย
เออโอ้โห จริง
รถเยอะมาก
เยอะมากเลยอ่ะเออเป็นร้อยๆคันเลยอ่ะรถฝั่งนู้นก็มีรถตอนเดียวนี่หว่า
เออนั่นไงมีรถตอนเดียวด้วย
ไปดูดีกว่าปะ
ไปดูดีกว่า
เฮ้ยตัวเองไปดูดีกว่า
เออ
โอ้โหรถตอนเดียว
หูร้อนมากเอามันล่มมานั่งอยู่คนเดียวเลย
อุ้ยเอ้า อย่างวะโอ้
นี่
โอ้โห
เผื่อเราได้ขนงัวเนาะ
เออขนงัวแล้วขนฟางเนาะเออดีเหมือนกันว่ะแล้วข้างหลังกว้างยาวมากใช้งาน
ใช่ใช่ใช่เออเนี่ย เฮ้ยทำไมมันใหม่จังเลยเหมือนรถมือหนึ่งเลยอะ
โอ้โห อืมเฮ้ยตัวเองว่าแต่มีตัวแคปด้วยนะเผื่อเราใช้งานแบบครอบครัวนั่งข้างในด้วยไงแต่ข้างหลังก็กว้างเหมือนกันนี่หว่านี่อย่างน้อยๆใช่สามสี่คนนั่งข้างในได้ด้วย
รถแค่เผื่อ ตัวเองนั่งขับแล้วนี่นั่งซ้ายและที่หลังก็คือผัวใหม่นี่สองคนเนาะ
ไอ้บ้า
เอาเหรอ <laughs> ว่าแต่จะเอาคันไหนดีอะตอนเดียวที่จริงน่ะตอนเดียวก็น่าสนนะเนี่ยผัวใหม่ขับแล้วนี่ก็นั่งแล้วตัวเองก็นั่งคอกกับงัวไง
ล่ะ
เออ
นี่ก็จะได้นั่งกับเมียใหม่อีกคนนึงเหมือนกันคันอื่น
ตลก
อุ้ย
เอาคันไหนดีอะตัวเอง
เฮ้ยตัวเองที่สี่ประตูก็มีนี่หว่าให้ดูสี่ประตูดีกว่าปะไปสี่ประตูดีกว่า
ไป ดูสิประตูดีกว่า
รถตอนเดียวมันใช้งานได้หลายอย่างข้างหลังก็กว้างด้วย
อืม อืม
เออแต่ว่าถ้าเป็นรถแคปอะตัวเองเราสามารถนั่งข้างในได้หลายคนเลยแล้วข้างหลังก็ขนของได้เยอะด้วย
อืมใช่
อืมแต่สี่ประตูก็น่าสนนะตัวเองเวลาเราไปครอบครัวมันจะได้นั่งสบายๆหน่อยใช่ไหมล่ะเออ
เนาะมันก็ขนของได้นี่นา
ใช่ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกมั้งเนาะ
เดี๋ยวไปถามราคาดูดีกว่า
มาถามราคาดูก่อนระหว่างตอนเดียวกับแคปกับสี่ประตูราคาต่างกันมากแค่ไหนไปดูดีกว่าปะเออ มีคนอยู่หรือเปล่าเนาะเนี่ยตัวเอง
ลองไปสอบถามข้างในดู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องการรถรุ่นไหนคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ สนใจทุกคันเลยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ลูกค้าเน้นใช้งานรูปแบบไหนคะ
ก็บรรทุกของแล้วก็ใช้ในครอบครัวด้วยค่ะที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะอย่างเงี้ยก็จะได้ขนหญ้าขนฟางด้วยนะคะ
อืม สนใจเป็นตอนเดียวไหม ดูตอนเดียวก่อนไหม หรือว่า
ตอนเดียวก็น่าสนเนาะงั้นรบกวนพี่พาไปดูตอนเดียวหน่อยได้ไหมคะ
ดูเป็นแคป ดอน ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ค่ะ ว่าราคาเท่าไหร่
จ้ะ
ครับผม
ลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนดี
บรรทุกของเราน่าจะเป็นเพลาลอยเนาะเพลาลอย
แต่แต่
เพลาลอยมันมันมีความแตกต่างกับเพลาเดิมยังไงคะ
ก็คือเพลาลอยมันบรรทุกของได้หนักค่ะ สามถึงสี่ ตันเนาะ
อ๋อ
ทีนี้
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าเอาไปใช้ในบ้านโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เพลาลอยก็จะเป็นดูเป็นเพลาเดิมก็ได้ค่ะเพลาเดิม
อ๋อ
อืม
ก็จะมีให้เลือกหลากหลายค่างวดตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป
อืม
ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาท
ฮะ
โอ้น่าสน
ค่ะ <laughs> ไม่ต้องใช้เงินสักบาทค่ะ
ไม่ใช้เงินสักบาทเลย โอ้ยตัวเองพอดีเราไม่มีตังค์สักบาทเลย
<laughs> เอกสารก็ง่ายๆนะคะ
ครับ
เอกสารก็จะเป็นถ้าเกิดว่าลูกค้าอันนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
อาชีพเราก็ทำไร่ทำนาเกษตรกรเกษตรกรรม
เกษตรกรรมใช่
เกษตรกรเนาะก็ถ้าเป็นเกษตรกรถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ได้
ใช่ครับ อ
ค่ะโดยที่ไม่ต้องพ่อแม่เซ็นค้ำอะไรเลยค่ะซื้อคนเดียวได้เลยจ้ะ
ืม อุ้ย ทำไมออกรถสบเออออกรถง่ายมากเลย
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
<laughs> ออกง่ายค่ะ
โอ
จ้ะออกง่ายอยู่
้ ออกง่ายขายถูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
อ่าแล้วก็อ่าเน้นสภาพรถก็จะเป็นรถไม่มีอุบัติเหตุอ่ามาแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาอันนี้การันตีได้ค่ะลูกค้าไว้ใจ้เราได้เลยค่ะ
อืม ไม่มีน้ำท่วมมาโอ โอ
ใช่เพราะกลัวมากเลยกลัวรถอุบัติเหตุมากลัวน้ำท่วมอย่างเงี้ย
้ ใช่กลัวรถชนหนักอะไรอย่างเงี้ยกลัวน้ำท่วมจมน้ำมาอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ะอันนี้การันตีได้ค่ะ
โอ้ พี่แต่ว่าห้องเครื่องมันใหม่กิ๊บอยู่นะอันนี้รถมือสองเลยนะ
ค่ะ อันนี้รถมือสองค่ะ
ดูห้องเครื่องดีกิ๊บทุกคันเลย
ห้องเครื่องจะสวยทุกคันค่ะ
โอ้โหสะอาดมากเลยอ่ะ
คานเดิมค่ะ คานเดิมฝากระโปรงเดิมค่ะ
อันนี้เดิมโรงงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดิมโรงงานเลยโอ้โห
ค่ะ
พอทีนี้เราไปดูตัวแคปดีไหมเราไปเปรียบเทียบราคาดูว่าอันไหน
ใช่
ได้ค่ะ
มันดีกว่ากันมันมันไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วก็
มันไม่ต่างกันมากค่ะแคปมันใช้งาน
ใช่
อืม
ได้หลายอย่าง
ใช่ไหมโอ้
ใช่
ด้วยค่ะ
มาดูแคปดีกว่า
ดูแคปก่อนก็ได้จ้ะ
มาดูแคปดีกว่าปะดูแคป อันนี้รถปีอะไรครับเนี่ยตัวนี้คันนี้สมมติคัน
ตัวนี้จะเป็นรถปีสองพันยี่สิบค่ะ
สองพันยี่สิบ
ยังใหม่ๆอยู่เลย
ค่ะ
โอ้โหราคาราคาอยู่ที่เท่าไหร่
เป็นสี่ประตูราคาจะอยู่ที่ห้าแสนสองค่ะตัวนี้
ห้าแสนสองโอ้ย
ห้าแสนสองหมื่นบาทฟรีดาวได้ใช่ค่ะสี่สี่ประตูตัวนี้
โอ้อันนี้สี่ประตูแล้วเนี่ย อ๋อสี่ประตูโอ้โหสี่ประตูรีโว่นี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับ
อ่าเครื่อง สองจุดสี่ค่ะ
เครื่อง สองจุดสี่ โอ้โห
ค่ะ
มีใส่ล้อแม็กมาให้ด้วย
น่าสน เฮ้ยตัวเองว่าแต่
มีล้อแม็กมีมีแต่งให้ค่ะก็คือภาษีพรบประกันชั้นหนึ่งเราแถมให้ลูกค้าฟรีหนึ่งปีแรกค่ะ
เออแต่งให้พร้อม
โอ้คุ้มมากเลย
ค่ะเก็บงานรายละเอียดให้หลายอย่าง
ว่าทำไมคุ้มขนาดนี้เนาะ
แล้วก็จะมีตัวเลือกหลากหลายอยู่ค่ะ อย่างเช่น Isuzu
ประตูอีซูซุสี่ประตูสี
โอ้โหสี่
ค่ะ
ขาว
ประตูสีขาว
อันนี้ก็จะใช้งานได้หลากหลายขึ้นเนาะก็ไปไหนมาไหนสะดวกสบายไปได้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัวนั่งข้างในได้ด้วยเนาะนั่งเอนหลังสบายเลยโอ้โห
ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้เงินกลับบ้าน เหมือนกับว่าเราจัดเพิ่มเติมได้ เหมือนเอาเงินไปทำทุนก็ได้อ่าเอาเงินกลับบ้านได้แสนสองแสนก็เอากลับได้
ครับ เอากลับแบบไหนครับ
อ่าหมายความว่าเราจัดเพิ่มเอา
เช่น
อย่างเช่นลูกค้าต้องการเอาเงินไปทำทุนโดยที่ไม่ต้องไปกู้ทางอื่นอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถจัดเพิ่มจากราคารถที่เราขายได้
จัดเพิ่ม
แล้วก็ส่วนต่างเราก็เอากลับบ้านได้เลย
โอ้ดีเนาะ
อุ้ยทำไมดีขนาดนี้
เอ
<laughs>
อ
ได้จริงเหรอครับ
ได้ค่ะ การันตีได้
โอ้โห
อยากได้คันนี้อ่ะ
ตัวนี้ราคาเจ็ดแสนสี่สมมติว่าส่งเดือนหนึ่งเดือนละ
<laughs> ค่ะ ถ้าเป็น แปดสิบสี่เดือนตัวนี้ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
หมื่นสี่พัน บาทค่ะแปดสิบสี่งวด
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินบาทสักบาทเนาะ
โอ
แต่ถ้าลูก้ค้าอยากค่ะ
ดาวฟรี
แต่ถ้าลูกค้าประวัติดีก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ ค่างวดก็จะถูกลงกว่านี้อีกประมาณ
อ๋อ
หมื่นสองพัน กว่า
ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ
อืม
ดอกเบี้ยพิเศษจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า บาทเปอร์เซ็นต์ต่อืปี
อ ม
ค่ะ
อย่างเงี้ยหนูจะรู้ได้ไงหนูเครดิตดีไม่ดีอะคะพี่หนูอยาก
เฮ้ยตัวเอง
อ๋อเรา
ได้คันเนี้ย
อ่าถ้าถ้าเกิดว่าลูกลูกลูกค้าอยากเช็คเครดิตก็จะมีธนาคารมานั่งประจำอยู่นี่ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราเครดิตดีไม่ดี
อืม
ลูกค้าเช็คได้รู้เรื่องเครดิตตัวเองภายใน ห้า นาทีค่ะ
โอ้โห
สวยทุกคันค่ะ มีแต่งให้เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหมาดูข้างในดีกว่า
แต่งล้อแม็กให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรีโวปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ประตูราคาก็จะอยู่ที่
อ๋อ
หกแสน กว่า อันนี้ก็ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ได้เหมือนกัน
อืม
ส่วนตัวนี้ที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นตัว M
โอ
ค่ะสี่ประตูไฮเลนเนอร์เป็นตัว
้
M
โอ้จะส่งให้ด้วยใส่ล้อแม็กใส่ยางพร้อมเรียบร้อยเลย
เป็นเกียร์ออโต้ใช่ค่ะอ่าแม็กแม็กใหม่ยางใหม่เราให้ลูกค้าทุกคันค่ะ
คันนี้เท่าไหร่คะ
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
อุ้ยต่างกับคันนั้นแค่แสแค่หมื่นเดียว
หมื่นเดียวค่ะ
หมื่นเดียว
ใช่
เอง
เอง
ค่ะ <laughs> ได้ได้ได้รุ่นที่ท็อปกว่า
ท็อปขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
เออแล้วตัวนี้
ทำไมมันต่างกันน้อย
<laughs>
อุ้ยมีอันนี้ด้วยมีเกย์ด้วยเขาแต่งมาแล้วอ่ะ
จังเลยอ่ะ เกย์บ้าไม่ใช่เกย์
อ๋อเหรออะไรอ่ะ
กระเทยไอ้บ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาเรียกดิฟฟี่
อ๋อ
<laughs>
ลืม
ค่ะ
มันเป็นมุก
<laughs> ตัวนี้มันจะเป็นตัว M เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า
เปิดดูได้ด้วย เดี๋ยวให้ดูภายในครับผมนี่ภายในโอ้โหเอี่ยมมาก
หูใหม่กิ๊กเลย ตัวเองลองขับดูก่อนไหม
ฮะ มันลองสตาร์ทก็พอ
อ๋อโอเคลองสตาร์ทดู
ลองฟังเสียงเครื่องดู
โอ้
อ่ารุ่นนี้มันจะมีปุ่มสตาร์ทสตาร์ทข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปเหยียบคันเร่งกดปุ่มสตาร์ทข้างในอ่ะเรากด
รีโมท
รีโมทสตาร์ทข้างนอกได้เลย
อ๋
อุ้ยสบายเลย
หนูมาทำให้ลูกค้าดูหน่อยลูก
อดีเลย
<laughs> มันโยงอ่ะ
เออ
เฮ้ย
อ่าโอเคค่ะ
มาแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยแบบว่าเราร้อนๆมาเนาะ
ใช่
เราก็สตาร์ท
ก็สตาร์ทก่อนขึ้นได้
กดรีโมท
ใช่
ใช่ค่ะใช่
สตาร์ทไกลๆเลยกดรีโมทเลย
ใช่ให้แอร์มันเย็นสักระยะหนึ่งค่อยมาขึ้นรถโอ้
ค่ะ ใช่
ใช่มาดูข้างในเดี๋ยวหาว่าสับขาหลอกนี่ไม่มีคนจริงๆไม่มีคน
อันนั้นได้ <laughs> ไม่มีคนอยู่จริงๆอ่า
ไม่มีคน เนี่ยไม่มีคน กดรีโมทสตาร์ทโอ้โหจริงว่ะ
สุดยอด
อันนี้จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ
มาตรฐานเนาะ โอ้ นี่แม่งยัง
แม็กใหม่ยางใหม่นี้จะให้ทุกคันเลยค่ะ
อื
จ้ะ
ม
ลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนแม็กได้ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบแม็กตัวนี้เนาะลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนแม็กใหม่ได้ทั้งร้านเลย
อืม
อย่างเช่นอ่ะตัวนี้ผมไม่ชอบลายนี้ผมขอเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะ
อืม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ
โห
แม็กก็เปลี่ยนฟรีด้วย
ใช่ค่ะภาษีพรบประกันชั้นหนึ่งก็ให้ฟรีเหมือนกัน
บ้า
โอ
ค่ะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
้ คุ้มมาก
คุ้มมาก
คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย
ครบจบในที่เดียว
<laughs>
เขาจบได้ทีเดียว
เลย
ใช่ <laughs> ค่ะเดี๋ยวลูกค้าเช็คเครดิตดูเลยเนาะ
ไม่ต้องดาวสักบาทด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะจะได้รู้เรื่องว่าเครดิตเราไปต่อได้ไหม
หนูต้องเอาอะไรให้เช็คคะ
อ่าเบื้องต้นใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
บัตรประชาชนโอ้ โอเคเลย
จะรู้เรื่องภายในห้านาทีว่าเราไปต่อได้ไหม
โหเร็วมาก
โอ้ย อนุมัติโอ้
<laughs>
ไป
เช็คเร็วมาก
เดี๋ยวไปเอาบัตรประชาชนก่อน
ค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
เพียงง่ายๆนะครับทุกอาชีพนะครับสามารถที่จะเช่าซื้อรถได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างนะครับอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยทางธนาคารเนี่ยสามารถประเมินรายได้ให้คุณลูกค้านะครับเอ่อเอกสารเนี่ยเราใช้แค่เฉพาะตัวบัตรประชาชนใบเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องมีเอกสารอื่นๆนะครับเพราะว่า เค เค พี เองเนี่ยก็คือว่าอาศัยลงตรวจหน้างานนะครับจะเอกสารจะไม่ยุ่งยากนะฮะจะออกรถง่ายๆนะครับยังไงลูกค้าเนี่ยทางคุณลูกค้ารอรับสายครับไม่เกินหนึ่งวันทำการนะครับอันนี้สามารถอนุมัติได้เลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่
ค่ะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็คืออ่าเครดิตลูกค้าไม่ติดอะไรเนาะเป็นเครดิตดีลูกค้าได้รับโปรไปเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้ากลับไปบ้านแล้วก็รอรับสายโทรศัพท์ทางธนาคารถ้าเกิดว่ารอรับสายได้แล้วเนาะก็จะอนุมัติน่าจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ได้เลยค่ะก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเองเดี๋ยวเราจะเอารถไปส่งให้ลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ใช่ค่ะส่งฟรีถึง
นี่เราก็สบาย
อุ้ย
หน้าบ้าน
แล้วดิ
สบายดีแต่
<laughs> ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
โอ้
แต่วันนี้เราต้องลากซาเล้งกลับบ้านก่อนนะ
อุ้ยโอ้ลำบากนะ
<laughs> เดี๋ยวอีกสองวันได้ขี่รถได้ขี่รถยนต์ละไหม
โอ้ยดีจังเลยงั้นขอตัวกลับก่อนนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บริการประทับใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลย
โอ้ยอยู่ๆมาได้รถฟรีเพราะซาเล้งคันนี้แท้ๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องดาวสักบาทเลยก็กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านเลยตัวเองเข็นกลับนะ
ตัวเองก็แหละเข็น
ตัวเองแหละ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 แหละแหละแหละตัวเองนั่นแหละ
ตัวเองก็แหละเข็นเข็นช่วยกันเข็นช่วยกันเข็นช่วยกัน เข็นช่วยกันเข็นช่วยกัน
ไปเลยตัวเองไม่เข็นเลย
โอ้ ตัวเองก็เลยเข็นหน้าเนี่ยโอ้โหไม่เอานี่จะขึ้น
ไม่เอานี่ต้อง หลง
โอ้ยอย่างวะโอ้เข็นก็ได้วะ โอ้
โอ้โอ้ ร้อนอ่ะ
เฮ้ยสมน้ำหน้า
โอ้ ย ร้อนอ่ะ
ตลกหน้า
เข็นเลย
เออ
ไปเร็วๆ มันร้อนดากอ่ะ
เฮ้ยตัวเอง
อะไร
ว่าแต่เต็นท์เนี่ยรถมีเป็นร้อยคันเลยเนาะมีให้เลือกเยอะแยะเลยอ่ะ
เออปีหน้าต้องจัดอีกคันแล้วเนาะ
อืม
แล้วเข็นเร็วๆหิวน้ำ
โอ้
ร้อน
ปวดขามากเลยอ่ะ
อุ้ยข้างหน้ามีร้านอ่ะ
ฮะ
แวะร้านข้างหน้าด้วย
ร้านอะไรวะเนี่ย
มีน้ำดื่มด้วยซื้อน้ำกินหน่อย คอแห้งหมดแล้วอ่ะร้านวันนา เอา
ร้านวันนา
ไล่รถไล่รถไล่นี่
โอ้
โอ้ยคิดอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ย
โห ไม่ได้คิด
โอ้โหรีบปล่อยเลยอ่ะ
โอ้ลงมาดิเร็วๆ
มันไปกลางทางทำไงเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
มีของเยอะเลยอ่ะ
ของเยอะเลย
นี่ซื้ออันนี้ไปนึ่งข้าวเหนียว
ซื้อหวดเออ อันนี้ก็สมมติเตาย่างนี่หว่าเอาไปย่างหมู
เตาย่างปิกนิกตัวเองตัวเองมานี่มานี่
อะไร
นี่
เดินเข้าไปดิ
ซุ้ม
ฮะ
เออมันเหมาะกับตัวเองมากเลยเนี่ย
ไอ้บ้า
ขังไว้นี่แหละ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เกินไปหัวหน้า อีหยังวะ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 